สวัสดีครับสำหรับตัว Picture Style ที่พี่หาวทำเนี่ยนะครับ เวลาที่จะใส่ลงไปในกล้องเนี่ย ก็จะเหมือนกับ Picture Style ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องลงซอฟต์แวร์ที่ให้มากับกล้องซะก่อนนะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้จะชื่อว่า อี โอ เอส Utility นะ ในกล่องของกล้องนะครับ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยจะมี ซี ดี นี้อยู่ให้เราลงซอฟต์แวร์ลงไปในเครื่องของเราซะนะครับ จากนั้นนะครับให้นำสาย ยู เอส บี ที่อยู่ในกล่องเนี่ยนะครับ เสียบด้านหนึ่งเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยให้เสียบกับช่อง ยู เอส บี ของกล้องนะ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เปิดกล้องอมหลังจากที่เราลงซอฟต์แวร์แล้วนะอะพอเราเปิดกล้องปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยจะถูกเรียกขึ้นมาอัตโนมัตินะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนของพี่หาว ถ้าใครเป็น อี โอ เอส Utility สอง ให้อัปเกรดก่อนนะครับ เข้าไปที่เว็บ Canon ดาวน์โหลดลงมาเลยนะครับ แล้วก็ลงทับเข้าไปก็จะได้ตัวเวอร์ชันใหม่ลงไปนะ กล้องแต่ละตัวจะมีเมนูไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของพี่หาวเป็น อี โอ เอส เอ็ม สาม ก็จะมีเมนูอยู่ประมาณนี้นะครับ ของคนอื่นอาจจะเยอะแยะก็ไม่ต้องตกใจนะครับ แต่ว่ามันจะต้องมีเมนูที่เลือกเหมือนเหมือนกัน ซึ่งเราก็จะเลือกที่ Camera Setting นะครับตัวหนึ่งนะ เข้าไปเสร็จปุ๊บ เลือก Register Picture Style File พอเสร็จแล้วมันจะเข้ามาที่หน้าต่าง Register Picture Style File นะครับ Picture Style File อยู่ที่ไหนตอนนี้ ให้ไปดาวน์โหลดที่พี่หาวส่งไปให้นะครับ เป็นลิงก์มา แล้วก็มาแตกไว้ในเครื่องที่ไหนก็ได้ อย่างของพี่หาวเนี่ยนะครับ จะเอาไว้ที่ Picture Style เห็นไหมครับ ก็จะมีอยู่ สอง อันคือ two how Standard กับ two how Chrome อืมพักไว้ก่อนนะครับ มาที่หน้า Register Picture Style File คลิกตรงนี้ปุ๊บอ่าจะมีให้เราเลือกว่าเราจะใส่ Picture Style อะไรลงไปสำหรับ User Define หนึ่ง นะครับ พี่หาวใส่ Standard กด Open นะอันนี้คือเลือกจากตรงนี้นะ ต่อมา User Define สองพี่หาวก็เลือกจากตัวที่พี่หาวส่งไปนะ ก็ two how Chrome ตึ๊บตรงนี้ ตอนนี้เรา register ไปแล้วนะครับ สองตัวนี้ User Define หนึ่ง คืออันนี้ User Define สอง คืออันนี้ User Define สาม ถ้าใครมีก็ลงได้นะครับ แต่ตอนนี้ที่พี่หาวส่งไปเนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับนะ ก็แล้วแต่เลยนะตามสะดวก ซึ่งในตัวกล้องเนี่ย Picture Style ที่มีอยู่มันก็ยังอยู่นะ แล้วมันก็มีไอ้สามอันเนี้ยคือเหมือนกับว่าเป็นเป็นสล็อตว่างๆ ให้เราได้ได้ได้เลือกลงไปนะ พอจบแล้วกดโอเค กด quit อืม แค่นี้เองจบละ ในตัวกล้องก็จะมี Picture Style ทั้ง two how Standard two how Chrome อยู่ในนั้นนะครับ วิธีการเลือก Picture Style ในตัวกล้องตอนจะถ่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไร ถ้ามี Quick Menu ก็กด Quick Menu ก็ได้ แล้วก็เลือกไปที่ Picture Style นะครับ จะเลือก Picture Style หนึ่ง หรือ Picture Style สอง ก็เข้าไปที่ User Define นะครับ มันจะอยู่ข้างหลังนะ มันจะมีเขียนบอกเลยว่าพอกด หนึ่ง ปุ๊บ มันจะเขียน two how Standard กด สอง ปุ๊บ เป็น two how Chrome นะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะเข้าผ่านทางเมนูก็ได้นะครับ กดเมนูแล้วก็เลือกตัว Picture Style แล้วก็เลือกเลือกเมนู Picture Style แล้วก็เลือก Picture Style ที่ต้องการนะครับ ในตัว Picture Style นะครับ มันยังสามารถที่จะ modify ได้นะครับ ไอตัวที่พี่หาวส่งไปเนี่ย มันอาจจะมีเรื่อง saturate contrast ที่อาจจะไม่ชอบอยากได้ contrast เบากว่านี้ ก็เข้าไปที่ Picture Style นะครับ ในใน Quick Menu ก็ได้ แล้วมันจะมีกดปุ่ม Info ก็กดปุ่ม Info ไป มันจะให้เลือกว่าอ่าเราจะปรับระดับ contrast มากน้อยอะไรนั้นก็ทำเหมือนกับเป็นอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ ปรับแต่งได้โดยสะดวก แล้วก็เวลาถ่ายเนี่ยมันก็จะฝังลงไปในไฟล์ JPEG ถ้าเป็นไฟล์ RAW นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งาน Picture Style นี้ได้ แต่ว่าจะต้องใช้ร่วมกับโปรแกรม ดี พี พี นะครับ ในช่องของ Picture Style เนี่ยก็ให้ไปเลือก Picture Style ที่ต้องการนะครับ เอาไฟล์วางไว้บนตัวคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ มาถึงก็เปิดแล้วก็เลือกตัว Picture Style ที่ต้องการ ภาพก็จะเปลี่ยนไปตามที่ Picture Style นั้นเซตมานะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็พี่หาวก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยสนับสนุนผลงานพี่หาว แล้วก็ขอให้ใช้ Picture Style อย่างมีความสุข ถ้าเกิดอยากได้อะไรเพิ่มเติม อยากได้อะไรแปลกๆนะครับ ลองเสนอเข้ามา เดี๋ยวพี่หาวจะหาวิธีที่จะทำให้ถ้ามันทำได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ